สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็มาแกะกล่องไมค์ลอยที่สั่งมาจากช้อปปี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครชอบช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ว่าจั่งใดมันจะใส่อะไรมาบ้าง ลุง
เอาหยังออกมาเป็น
ลุง SKC ลุง SKC นะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูด้านในกัน มีไมค์สองตัว แล้วก็สายสาง เดี๋ยว เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูในคลิปหน้า ว่าคุณภาพเสียงมันจะออกมาดีไหม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ